แกงเขียวหวานปลาซ้อนไข่เมนูโปรดของคุณแม่เจเองค่ะ วันนี้จะมาเยี่ยมที่บ้านเลยจัดการทำเลยดีกว่า เนื้อปลากรายคุมไข่แดงเค็มมันๆนำไปแกงเขียวหวานคือรสชาติกลมกล่อมถึงเครื่องแกงมาก จะเอาไว้ทานกับข้าวสวยหรือขนมจีนก็ได้เลยค่ะ มาเริ่มที่ขั้นตอนแรกนำเนื้อปลากรายมากดทำให้แบนก่อนค่ะ จากนั้นนำไข่แดงเค็มมาวางแล้วก็ห่อได้เลย ห่อให้มิดตัวไข่แดงเค็มของเราเลยนะคะ เมื่อทำจนครบแล้วเนี่ยก็นำไปพักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปตั้งหม้อเทน้ำเปล่าลงไป รอให้น้ำเริ่มเดือดค่ะ ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงไป รอให้น้ำเดือดดีค่ะ ค่อยๆใส่ปลาซ่อนไข่ของเราลงไปได้เลยนะ ค่อยๆใส่ลงไปให้หมดดีเลยค่ะ จากนั้นก็รอให้เดือด ช้อนฟองออกได้เลย คนอีกครั้งให้สุกทั่วกันดีค่ะ เมื่อเดือดดีแล้วยกลงนำไปพักไว้ก่อน ต่อไปตั้งหม้อเทน้ำมันลงไป ใส่เครื่องแกงเขียวหวานลงไป ผัดได้เลยค่ะ ผัดให้พริกแกงส่งกลิ่นหอมดีเลยนะคะ ต่อด้วยหัวกะทิ ผัดต่อให้เข้ากันหรือกะทิของเราแตกมันค่ะ ต่อไปใส่เกลือ น้ำตาลปี๊บ น้ำปลา หางกะทิตามลงไป ตามด้วยมะเขือเปราะ มะเขือพวง ปลาซ่อนไข่ที่ทำไว้ใส่ลงไปเลยค่ะ คนส่วนผสมทั้งหมดจนเข้ากันดีเลย คนจนเข้ากันดีเลยนะคะ จากนั้นแล้วก็ใส่ใบโหระพาตามพริกชี้ฟ้าหั่นแฉลบ คนต่ออีกครั้งกลิ่นหอมฉุยเลยค่ะตอนนี้ อยากออกไปตักข้าวแล้วเนี่ย เสร็จแล้วไปค่ะเสิร์ฟกันได้เลยร้อนๆเลยค่ะ แกงเขียวหวานปลาซ้อนไข่หอมๆสีสันสวยงามเลยล่ะ รสชาติแบบนี้ถูกปากแน่นอน แถมมีปลากรายนุ่มๆ ได้ไข่เค็มมันๆด้านใน มีแต่ความอร่อยรวมกันเลยค่ะ ทานกับข้าวสวยก็ดี ขนมจีนก็อร่อย เห็นแบบนี้ต้องไปทำตามกันแล้วนะคะ
ใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว IG TikTok ติดคุกกิ้ง และกด subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ